วันนี้เหมาปลาช่อนหมดกะละมังเลย ไม่รู้กี่ตัว เหมาปลาช่อนหมดกะละมังไม่รู้กี่ตัว เดี๋ยวไปดูกัน เยอะเหมือนกันนะวันนี้ เหมาไปเลยแล้วกัน
เพิ่งจะดีนะเนี่ย
ตายยัง ตายแล้วไม่เอา
ไม่ตาย
ตายละ อ่ะ อดหนึ่งตัว เดี๋ยวดูตัวนั้น
ไปปล่อยก่อนนะกันนะ ทั้งกะละมัง
15 โล
14 โล 8 ทั้งกะละมัง
14 โล 8 อ่ะ
ค่อยมาหักกะละมัง
14 โล 8 ทั้งกะละมัง อ่ะ เหมาปลาช่อนมาได้ 11 ตัวนะคะ แล้วก็ได้ปลาดุกมาหนึ่งตัวที่มันกระโดดออกมาขวาง ก็เลยเหมาไป เดี๋ยวเรามาปล่อยปลาทำบุญกันนะ